สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ Magrood มาไลฟ์นอกสถานที่นะคะ จริงๆมาตามหาแดดค่ะ อยากอยู่กับแดด แต่ก็มีงานไลฟ์ที่จะต้องทำนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเสียงไม่ดีรบกวนช่วยเขียนบอกด้วยนะคะ มีคำถามมาจากนักเรียนออนไลน์ของ Magrood นะคะ ซึ่งเป็นพี่ที่อยู่สวีเดนมา ยี่สิบแปด ปี แล้วก็ให้เกียรติมาเรียนออนไลน์กับ Magrood นะคะ พี่เขาถามมาว่า อ่า อยากจะคุยกับเพื่อนร่วมงานเวลาที่พักเบรกดื่มกาแฟหรือว่า fika กันเนี่ยนะคะ มีอะไรที่ควรจะคำนึงถึง มีเรื่องอะไรที่ควรจะคุยและเรื่องอะไรที่ไม่ควรจะคุยนะคะ อย่างแรกเลยมาเอาเรื่องที่ไม่ควรจะคุยก่อนเนาะ เพราะว่ามันมีน้อย มีแค่สี่อย่างนะคะ ที่ Magrood นึกออก แล้วก็ถามคนสวีเดนด้วยนะคะ เรื่องแรกเลยที่ไม่ควรจะคุยก็คือเรื่องศาสนานะคะ เรื่องศาสนา เรื่องที่สองคือเรื่องการเมืองนะคะ การเมืองศาสนา แล้วก็รูปร่างหน้าตาลักษณะภายนอก เป็นสิ่งที่เราไม่ควรจะคุยนะคะ เรื่องที่สี่ที่ไม่ควรจะคุยเลยที่คนสวีเดนเขาฝากมาคือเรื่องเงินเดือนนะคะ อย่าไปอยากรู้อยากเห็นเรื่องเงินเดือนของเขานะคะ โอเคนะคะ ใครจำได้ทวนมาสี่อย่างนะคะ การเมืองศาสนารูปร่างหน้าตาภายนอก และเงินเดือนไม่ควรจะคุยนะคะ ส่วนเรื่องที่ควรจะหยิบยกขึ้นมาคุยกับคนสวีเดนเวลาที่เราคุยกับเพื่อนร่วมงานนะคะ อ่า ตอนช่วงพักเบรก fika ก็คือ เรื่องอากาศค่ะ เรื่องอากาศเป็นเรื่องที่เป็นกลางๆนะคะ พูดได้ไม่เสียหายนะคะ และอีกเรื่องนึงที่คุยได้ก็คือคุย คุยเรื่องรถไฟนะคะ รถไฟช้ารถไฟนู่นนี่นั่นคุยได้ไม่มีปัญหา อีกเรื่องนึงที่คนสวีเดนชอบชอบคุยกันค่ะ ก็คือเรื่องการเดินทางค่ะ แล้วก็เรื่องแผนการที่เขาจะทำในช่วงวันหยุดนะคะ ถ้าเป็นช่วงใกล้วันสุดสัปดาห์ก็ถามเขาได้ว่าสุดสัปดาห์นี้เธอมีแผนจะทำอะไร แล้วก็เล่าเรื่องของเราให้เขาฟังด้วยก็ได้ว่าเรามีแผนว่าจะทำอะไร ถ้าเป็นช่วงที่ใกล้กับวันหยุดยาวก็คุยเหมือนเดิมค่ะว่า เธอมีแผนว่าจะไปทำอะไรไหมช่วงหยุดยาวนี้ หรือช่วงใกล้เทศกาลพักร้อนนะคะ อ่า ก็ ก็ถามเขาค่ะว่า ว่ามีแผนการว่าอะไรยังไงขออภัยนะคะ กระดาษปลิวค่ะ <laughs> โอเคนะคะ ถามเรื่องในอนาคตว่าเขามีแผนว่าจะเดินทางไปท่องเที่ยวหรือทำกิจกรรมอะไร แล้วพอกลับมาก็ถามเขาว่า อ้าว วันหยุดที่ผ่านมา เธอทำอะไรกัน ไปทำอะไรกันมา ลักษณะอย่างนี้นะคะ เพราะว่าคนที่นี่เขาชอบท่องเที่ยวแล้วก็ชอบทำกิจกรรมยามว่างกันเยอะนะคะ นอกจากนั้นแล้วนะคะ อ่า เรื่องที่ควรจะคุยก็คือคุยเรื่องข่าวสาร ข่าวสารบ้านเมืองนะคะ แต่ว่าพยายามหลีกเลี่ยงการคุยข่าวสารที่เกี่ยวกับการเมืองแล้วก็ศาสนานะคะ แล้วก็เรื่อง อ่า นิยายหรือว่าละครที่เขากำลังฮิตกันอยู่นะคะ แล้วก็เรื่อง อ่า หนังสือ หนังสือที่คนสวีเดนเขาชอบอ่านกันเนี่ยนะคะ ซึ่งคนที่เรียน เอส เอฟ อี หรือเรียน เรียน ซัส นะคะ หรือเรียน อ่า เอส วี อาร์ เนี่ย ก็จะได้เปรียบตรงที่ว่า ครูเขาจะให้อ่านวรรณกรรมต่างๆที่เป็นที่รู้จักกันในหมู่คนสวีเดนนะคะ เมื่อวัน สองวันที่ผ่านมานะคะ Magrood เจอหนังสือเล่มหนึ่งดีมาก เป็นหนังสือที่สรุป สรุป เรื่องราวในหนังสือดังในสวีเดนประมาณไม่แน่ใจว่า สี่ร้อย เล่มหรืออะไรเงี้ยค่ะ ซื้อมาอ่านจะได้รู้ว่าว่ามีหนังสืออะไรดังแล้วมันเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะคะ โอเคค่ะ วันนี้พอเท่านี้นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับวันที่แดดออกนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ